สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Art of Extrovert สำหรับหัวข้อในวันนี้คือ Basic การ Presentation และการนำเสนอ คุณอาจจะงงว่าการนำเสนอมันสำคัญยังไง ทำไมคุณต้องเรียนการ Presentation ทำไมคุณต้องเรียนการทำ PowerPoint ทำไมต้องทำใน Keynote ทำไมต้องทำใน Canva ทำไปเพื่ออะไร จุดมุ่งหมายทั้งหมดไม่มีอะไรไปมากกว่าการเซลล์ การขายขายไอเดียขายแนวคิด เพื่อต้องการให้เขาฟังในสิ่งที่เป็นองค์ความรู้ของเรา และเราต้องการชี้นำอะไรบางอย่าง มันคือการเซลล์ มันคือการขาย และหลายคนไม่เข้าใจนะครับ พื้นฐานของการ Presentation คิดว่าการเอาข้อมูล เอาตัวหนังสือมาใส่ ห้าสิบ บรรทัด แล้วก็เอามาอ่านให้คนอื่นฟัง แบบนั้นไร้สาระไม่สำคัญ ไม่มีประโยชน์ และทำให้การฟังน่าเบื่อ วันนี้มาดูกันในเรื่องของ Basic Presentation แบบ Masculine Style Preparation is key การเตรียมตัวคือหัวใจสำคัญ ก่อนที่คุณจะ Present ให้ใครฟังเรื่องอะไร คุณจะต้องรู้พื้นฐานก่อนว่า คนที่คุณ คนที่เขามาฟังคุณเขามีพื้นฐานเป็นบุคคลแบบไหน ผู้ชายหรือผู้หญิงเด็กหรือผู้ใหญ่ เป็นยังไงเชื้อชาติอะไรสัญชาติอะไร คุณต้องรู้ระดับสติปัญญาการรับรู้ของเขา เพราะบางทีสิ่งที่คุณนำเสนอเขาไม่อาจเข้าใจ และเขานั่งฟังไปก็ไม่มีประโยชน์ เรื่องที่สอง คุณจะต้องทราบโครงสร้างสามประการ โครงสร้างสามประการในการ Presentation หนึ่ง Introduction คือการเปิดหัว การแนะนำ สอง คือ Main Point Main Point คุณต้องการสื่ออะไร คือการเล่าเรื่องของคุณ และ สาม Conclusion คือการสรุปใจความสำคัญ ต้องมี สาม องค์ประกอบนี้ และถ้าคุณอยากรู้องค์ประกอบเพิ่มเติม และขยายลึกลงไปทั้ง สาม องค์ประกอบที่ให้มา กรุณาแอดเข้าไปที่ ไลน์ Official นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ตรงพื้นที่ตรงคำอธิบายใต้คลิป แอดมาใน ไลน์ Official แล้วผมจะส่งเทมเพลตให้ว่า โครงสร้าง สาม อย่าง ประการต่อไป การฝึกฝน ฝึกฝนด้วยการถ่ายวิดีโอตัวเอง พูดหน้ากระจกบ่อยๆ ออกประสบการณ์บ่อยๆ ออกไปพูดหน้าห้องเรียนบ่อยๆ จะทำให้เราชินสนาม ทำให้เราด้านขึ้น ทำให้เราไม่อาย ทำให้เรากล้ารับข้อผิดพลาดของตัวเอง และเอาไปปรับปรุงได้มากขึ้น สไลด์ต่อไป strong opening การเปิดการ Presentation ให้ดุดัน คุณต้องเปิดให้ดุดัน เพราะคุณมีเวลาแค่ สาม ถ้า Presentation เป็นสไลด์ โอเค เป็นสไลด์ มีคนพูดตั้งใจมาฟัง สิบ วินาที ไม่ใช่ สาม วินาที สาม วินาทีนั่นคือคลิปสั้นนะครับ แต่นี่คือการ Presentation มีคนนั่ง มีคนจ่ายเงินเข้ามานั่ง มีคนนั่งเก้าอี้และฟังคุณพูดบนเวที สิบ วินาทีแรก คุณจะต้องโปรเจกต์สิ่งสำคัญให้เขาเห็น และเขารู้สึกว่าเขาชอบและอยากมีส่วนร่วมในการฟังครั้งนี้ เทคนิคในการทำ สิบ วินาทีแรกให้มีค่า คุณต้องตั้งคำถามที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเขา เขาอยากตอบ เขารู้สึกอึดอัดใจ คุณกระแทกก็ได้นะครับ เป็นข้อความเชิงการกระแทกความจริง ชวนคิด มีสถิติ มีผลวิจัยเอามาให้ดู อาจจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้ แต่ว่ากระแทกด้วยความเปิดหัวให้ทัวร์ลงก่อน มีกราฟด้วย มีผลวิจัยยิ่งดี คนชอบชอบอะไรที่มันมีการยืนยันจากการแพทย์ ยืนยันแล้วจากการแพทย์ สถิติจากโพลนั้นโพลนี้ มันทำให้รู้สึกว่าข้อมูลมันมีมีค่ามากขึ้น ทั้งๆที่ไอ้พวกข้อมูลพวกนั้นอาจจะเมคมาอีกทีก็ได้นะครับ สิ่งที่เปิดหัวจะต้องอยู่ใน point ของเนื้อหา อย่าให้มันห่างกัน อย่าให้มันออกนอกกรอบมากเกินไป คุณมีเวลาจำกัด คนเขามานั่งฟังคุณด้วยเวลาที่จำกัด หนึ่งชั่วโมงหรือ ห้าสิบ นาทีที่คุณพูดอาจจะไร้ประโยชน์เลย และเขารู้สึกว่าเขาไม่คุ้มที่มานั่งฟังคุณและเขาไม่ได้อะไร จงอยู่ใน point นะครับ ในแกนหลักของตัวเอง สไลด์ต่อไป effective delivery การสื่อสารการนำส่งที่มีประสิทธิภาพ ที่สำคัญข้อแรกคือภาษากาย ภาษากายการพูดการ Presentation ถ้าคุณออกไป Present หน้ากระดานหน้าไวท์บอร์ด และมีคนนั่งฟังจำนวนเยอะๆ คุณจงยืนให้สูงกว่าคนฟัง คุณต้องมีเวที มีโพเดียม มีไม้ชี้ แต่งตัวให้ดูดีกว่าทุกคนที่มานั่งฟังคุณ ภาษากายของคุณใช้ท่าทางที่เปิดนะครับ หรือ open gesture เปิด ชี้ ชี้แบบนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องภาษากายเพิ่มเติม และจะมี พี ดี เอฟ ต่างหากส่งให้กับผู้ชมทุกคน เพียงแค่คุณ Add Line Official มา สบตาผู้ฟัง การ Presentation จะต้องสบตาผู้ฟัง มองเข้าไปในตา ถาม มีส่วนร่วม เขาจะรู้สึกว่าเขามีความสำคัญในการนั่งฟัง ไม่ใช่มาเปิดวิดีโอให้คนฟัง และก็พูดไปเรื่อยๆ พูดไปแจ้วแจ้วแจ้วเหมือนนกร้อง แบบนั้นไม่ใช่ น้ำเสียง เรื่องของน้ำเสียง พูดให้ชัดเจน ระมัดระวังภาษาท้องถิ่นที่ตัวเองติดมา สำเนียงที่ตัวเองติดมา มันจะกลายเป็นตัวตลก มันจะกลายเป็นว่าคุณดูไม่ professional โทนเสียงหลากหลายนะครับ ตามใจความสำคัญ มีขึ้นมีลง อย่าพูดเป็น monotone อย่าพูดเป็นหุ่นยนต์ วันนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายเรื่องการ Presentation แบบนั้นไม่เอา พูดมีขึ้นมีลง และวันนี้ผมจะมาอธิบายในหัวข้อหลักเรื่องการ Presentation ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังให้ดี ห้าสิบ นาทีนับจากนี้จะเปลี่ยนชีวิตของคุณตลอดกาล แบบนี้ เอาแบบนี้ เทคนิคการหยุด คุณจงใช้เทคนิคการหยุด การเงียบสักครู่เพื่อเน้นย้ำถึงหัวข้อและใจความที่สำคัญ ดูต่อไปนะครับ สไลด์ต่อไป concise and engaging เนื้อหาต้องกระชับและทำให้ผู้ฟังมีส่วนร่วม อยู่กับเนื้อหาหลักเมื่อกี้พูดไปแล้ว หลีกเลี่ยงเรื่องราวที่ไม่จำเป็น ใช้ storytelling และยกตัวอย่างเพื่อให้เกิดความเชื่อมโยง ความเชื่อมโยงเป็นสิ่งสำคัญที่จะโปรเจกต์ในหัวของผู้ฟังและทำให้เขารู้สึกว่า มันเกี่ยวเนื่องกัน มันเป็นเหตุเป็นผล มันอ๋อ มันว้าวเมื่อไหร่ นี่คือความเชื่อมโยง และเขาจะชอบคุณ เขาจะรักคุณ เขาจะซื้อของคุณ ยกตัวอย่างคุณดูผลิตภัณฑ์ทางขวา ผมไม่ได้รับ ไม่ได้รับค่าคอมมาจากบริษัทนะ นี่คือ Coco Max นะครับ น้ำมะพร้าวสำเร็จรูปบรรจุในขวดพลาสติกขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น Storytelling ที่จะใช้เชื่อมโยง คุณสังเกตทำไมน้ำมะพร้าวถึงมาผสมกับลิ้นจี่ ผมเห็นครั้งแรกผมไปกินมาที่อัมพวา ทำไมทำไม ทำไมน้ำมะพร้าวถึงทำผสมกับลิ้นจี่ และทำไม Coco Max ต้องมีที่อัมพวา มันบังเอิญเป็นอย่างนี้ครับ เรื่องราวของ Coco Max ผมได้ไปงานสินค้านะครับ โดยบังเอิญ ได้พบกับบูธสินค้าที่ผมชอบอยู่แล้วคือน้ำมะพร้าว แล้ว Coco Max ที่ผมอุดหนุนเป็นประจำ ทันใดนั้นที่ผมกวาดตาไปเห็น ผมเห็น Coco Max สีชมพู แล้วเห็นข้างล่างว่ามีรูปลิ้นจี่ ผมเลยถามพนักงานว่า คุณครับ ทำไม Coco Max ต้องมีลิ้นจี่ ทันใดนั้นเองพนักงานทำการบ้านมาอย่างดี และรู้ว่าจะมีคนเดินมาถามคำถามแบบผม พนักงานคนนี้เริ่มอธิบายให้ฟังว่า สวัสดีค่ะคุณลูกค้า จังหวัดสมุทรสงครามและในพื้นที่อัมพวาเป็นพื้นที่ติดชายฝั่งที่อยู่ระหว่างน้ำจืดและน้ำเค็ม สภาพน้ำบริเวณนี้เป็นสภาพน้ำกร่อย น้ำกร่อยข้อดีของน้ำเค็มและน้ำกร่อย คือเป็นพื้นที่ที่สามารถปลูกผลไม้ให้ผลผลิตดี โดยเฉพาะผลไม้ที่มีรสหวาน คุณลองสังเกตดูผลไม้ที่มีรสหวานมักจะขึ้นที่ริมน้ำที่มีดินตะกอนสะสมและมีแร่ธาตุที่สำคัญ อย่างเช่น ทุเรียนนนทบุรี น้ำเค็มเข้ามาถึงนะ เผื่อคนไม่รู้ ทุเรียนจันทบุรี และโดยเฉพาะประเทศไทยเรานะครับ เป็นปากแม่น้ำซะส่วนใหญ่ การที่มีปากแม่น้ำเนี่ย มันจะทำให้เกลือแร่และแร่ธาตุสำคัญเดินทางจากทะเลสู่น้ำจืด แล้วก็มาตกตะกอนที่ชายฝั่ง สวนมะพร้าวเลยขึ้นเยอะ เกิดเยอะ แล้วมีมะพร้าวเป็นจำนวนมากในท้องถิ่นที่อำเภออัมพวาในจังหวัดสมุทรสงคราม นี่คือ point ของมัน และไม่ใช่แค่นั้น ไม่ใช่แค่มะพร้าว แต่ลิ้นจี่ ก็เป็นผลไม้รสหวานอีกชนิดหนึ่งที่สามารถขึ้นได้ดี ผลดกลูกใหญ่ มีรสหวาน และขึ้นชื่อในจังหวัดสมุทรสงครามและในพื้นที่อัมพวา เพราะฉะนั้นการ combination ของผลไม้ทั้งสองชนิด สามารถนำมา mix กันได้อย่างลงตัว กลายเป็น Coco Max รสมะพร้าวผสมลิ้นจี่ แล้วทำไม เห็นปะความเชื่อมโยงสุดท้าย โคโค่แม็กซ์โรงงานผลิตก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม จบแล้ว เห็นปะนี่คือความเชื่อมโยงเว้ย ความเชื่อมโยงคุณหาความเชื่อมโยงให้ได้ คุณต้องรู้จักอะไรที่มันลึกจริงๆมากกว่านั้น สองถึงสาม เท่า คุณถึงจะสามารถเอามาเชื่อมโยงได้ และประเด็นนี้ประเด็นต่อไปคือทำให้ผู้ฟังมีส่วนร่วม เช่นการเรียกถาม การสบตา คุณไปบรรยายในแหล่งที่มีผู้คนหลากหลายประเภท สบตาเขา ทักทายเขา เรียกเขาถาม การมีส่วนร่วมกับคนดูนะครับ จะทำให้สิ่งที่คุณอธิบายสามารถเข้าไปในสมองเขาได้ดีขึ้น ทำให้เขารู้สึกว่าคุณตั้งใจที่จะพูดให้เขาฟัง ไม่ใช่พูดลอยๆ ต่อไปการใช้ภาพและสื่อในการนำเสนอ การทำสไลด์อย่างที่ผมบอกไป ข้าราชการและหลายๆหน่วยงานมักจะชอบทำสไลด์แบบไม่มีภาพ และตัวหนังสือก็ ห้าสิบ บรรทัด อัดกันอยู่ในสไลด์ต้องเพ่งมอง แล้วมึงก็อ่านทุกอย่างในสิ่งที่มึงลงไปในสไลด์ให้กูฟัง แล้วมึงจะมา present ทำ ถูกปะสไลด์ที่เรียบง่ายทรงพลังและหลีกเลี่ยง text ที่มากจนเกินไป ประเด็นต่อไป rule of three สามหัวข้อต่อหนึ่งสไลด์นะครับ กฎของเลขสาม สามหัวข้อต่อหนึ่งสไลด์ มากกว่านั้นก็ได้ แต่ สามหัวข้อ ดีที่สุด มันทำให้ไม่ดูเกะกะมากเกินไป ไม่ดูเนื้อหามากเกินไป เพราะต่อจะให้เป็นเรื่องที่คุณชอบ และถ้าคุณเห็นตัวหนังสือมากเกินไปในสไลด์ คุณง่วงนะครับ คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากนอนมากกว่าอยากฟัง ข้อต่อไปใช้ภาพกราฟหรือวิดีโอเพื่อสนับสนุนเนื้อหานั้นๆ อย่างที่ผมให้ดูไปนะ มีกราฟ มีภาพ มีวิดีโอให้ดูตลอด สไลด์ต่อไป ปิดจบให้ทรงพลัง จงปิดจบด้วยสาระสำคัญ สรุปใจความ ข้อความอันทรงพลังอย่างเช่นการกระตุ้น แรงบันดาลใจคำคมข้อคิด คำพูดของคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนฟังรู้สึกว่ากูจะต้องมีชีวิตเดินต่อไปและทำยังไงต่อ Call to action นะครับ สั่งให้ทำ สั่งให้ลงมือทำ ฝากข้อคิดเอาไว้ ให้ไปคิดต่อ ให้คอมเมนต์ว่าคุณคิดยังไง Call to action จะทำให้คนฟังมีส่วนร่วมมากขึ้น และทำให้คนฟังเขารู้สึกว่าเนื้อหาเนี่ยตอบโจทย์เขา และก็ให้เขาได้แสดงความคิดเห็นอะไรบางอย่างลงไปในเนื้อหาที่คุณกำลังพูด สไลด์สุดท้ายก่อนจบกันไป คุณต้องรับมือกับคำถามด้วยความมั่นใจ ทุกครั้งที่คุณนำเสนอ คุณจะต้องถูกถาม ถ้าคุณไปเสนอลูกค้า ลูกค้าก็จะถามคุณ ถ้าคุณไปเสนอหัวหน้า หัวหน้าจะถามคุณ สิ่งที่ควรปฏิบัติเวลาที่คุณถูกถาม ข้อแรก จงฟังคำถามด้วยความตั้งใจ อย่าวอกแวก อย่ากดโทรศัพท์ในขณะที่คุณกำลังเอาถามไหมครับ ถามไหมครับ มันดูไร้มารยาท ตั้งใจฟังเขา เหมือนที่เขาตั้งใจมาฟังคุณ เขาถามคุณ ตั้งใจฟัง และสิ่งต่อไปที่ควรทำก็คือ ทวนคำถามนั้นเป็นลักษณะของประโยคตอบกลับไป อย่างเช่นคำถามนะ ขออนุญาตสอบถามครับ ทำไมการ Presentation ถึงสำคัญสำหรับผู้ชายอย่างเราครับ สิ่งที่คุณทำก็คือ เงียบสักสามวิ หนึ่ง สอง สาม พร้อมทั้งทวนคำถามว่า สิ่งที่ทำให้การ Presentation สำคัญต่อผู้ชายอย่างเรา เป็นเพราะว่า แล้วคุณก็ตอบไป เห็นไหม คุณต้องทวนคำถามนั้นออกมาก่อนเพื่อ recheck reprogram ตัวเอง และทำให้คนคนพูดเนี่ยได้เน้นย้ำอีกครั้งว่าเรากำลังตอบคำถามเขาและเขาตั้งใจฟังเรามากขึ้น ข้อต่อไปนะครับ ถ้าไม่มั่นใจในคำตอบจงยอมรับ และไปหาคำตอบมาให้ภายหลัง อย่าแถ อย่ามั่ว อย่าอีโก้ อะไรที่ไม่รู้ยอมรับ และไปหาคำตอบมาให้ภายหลัง แล้วข้อสุดท้าย ตอบให้สั้น กระชับ และตรงประเด็น อย่าวอกแวกนะครับ อย่างเช่นผมผมพูดเรื่องโคโค่แม็กซ์ เรื่องน้ำมะพร้าวผสมลิ้นจี่ พูดถึงอัมพวาที่มีพื้นที่ติดบริเวณน้ำกร่อย ติดปากแม่น้ำ มีปากแม่น้ำ คุณพูดถึงปากแม่น้ำ ไม่ใช่คุณไปพูดถึงเรื่องเรือประมงที่จอดที่ปากแม่น้ำ คนขายปลาทูเป็นชู้กับคนขายปลา อะไรพวกนี้มันมันคนละเรื่องกัน มันคนละเรื่องอย่าพยายามเอามาใส่ อยู่ในกรอบวอกแวกได้ให้เกิดความเชื่อมโยง และตีกลับมาที่ point สำคัญ ตุ้ม อย่าวอกแวกไปเรื่อย อย่าพูดไปเรื่อย มันทำให้การ Presentation ดูไม่ professional นะครับ และจบไปแล้วสำหรับการ Presentation สำหรับการแนะนำในการ Presentation แบบ Basic แบบพื้นฐานสไตล์ Masculine Man สไตล์ผู้ชาย ผู้หญิงก็ใช้ได้ ทุกคนใช้ได้หมด โดยเฉพาะผู้ชายที่กำลังเติบโต คุณจะเลื่อนขั้น คุณจะโปรโมตตัวเองได้อะพูดถึงเรื่องโปรโมตตัวเอง นิสัยสำคัญของคนไทยนะครับ ที่เป็นข้อเสียและเป็นปัญหาคือไม่ชอบโปรโมตตัวเอง ไม่ชอบยกหางตัวเอง ไม่ชอบแสดงความมั่นใจและ present คุณค่าของตัวเอง ให้โลกภายนอกได้รับรู้ เขาไม่ต้องการขายตัวเอง ใครที่ present ตัวเองเก่งๆ ขายตัวเองเก่งๆ มั่นใจมากๆ มักจะโดนทับถม โดนดูถูก โดนล้อเลียน โดยคนที่ไม่กล้าแสดงออก โดยเฉพาะไอ้คนที่ไม่กล้าเปิดหน้าออกมาสู้ ใช้ account ปลอมมาคอมเมนต์ลบๆ คนแบบนั้นนะครับ ถ้าคุณเป็นคนแบบนั้นอยู่ จงรีบออกมาซะ มันไม่มีอะไรดีเลยตรงนั้น คุณจะยิ่งทับถมตัวเอง คุณจะยิ่งด่าคนอื่น การที่คุณด่าคนอื่นที่เขาออกมากล้าแสดงออก เท่ากับว่าคุณกำลังด่าตัวเอง ที่คุณกระจอกและไม่กล้าแสดงออก คุณใช้เวลาส่วนใหญ่ในการหลบอยู่ในความเงียบ แล้วบอกว่ากูเป็น sigma male กูเป็นอัลฟา กูเป็น sigma กูเป็นแบทแมนที่หลบในความมืด แล้วโผล่มาอีกทีตอนที่ทุกอย่างต้องการให้กูมาคลี่คลาย ไม่ใช่นะครับ มึงอาจจะจินตนาการว่าเป็นแบบนั้น แต่ความจริงแล้วมึงคือไอ้กระจอก ที่ไม่กล้าทำอะไรให้ตัวเอง คลุกอยู่ในเงามืด กลัวการเปิดเผย อายเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม อายที่ตัวเองพูดไม่ชัด อายที่ตัวเองหน้าตาไม่ดี อะไรไม่ดี แก้ไข อะไรไม่ดีปรับปรุง อะไรไม่ดีออกมาลงมือทำ และคุณจะได้รับการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับการลงมือทำ หากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมโดยเฉพาะ template นะครับ โครงสร้าง สาม อย่างของการ Presentation add เข้ามาใน ไลน์ Official ผมแปะไว้ให้แล้วที่ด้านล่าง ลิงก์ด้านล่างตรงคำอธิบายในคลิป และขอขายของหน่อย ใครที่อยากแก้ปัญหาเรื่องการผัดวันประกันพรุ่ง ใครที่อยากจะเป็นคนที่เรียบเรียงประโยคได้สมบูรณ์ เป็นคนที่เขียนเก่ง เรียบเรียงประโยคได้เก่ง ใช้ภาษาได้อย่างทรงประสิทธิภาพ และมีอิทธิพลต่อคนอื่น ในการเขียน ในการพูด ในการโน้มน้าว ในการตีพิมพ์ คุณต้องรักในการเขียน และผมมีสินค้ามานำเสนอ Journal ของผมนะครับ ผมทำ Journal นี้ขึ้นมากับเพื่อนสมัยมัธยม ในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า First Apollo First Apollo คือการเดินทางครั้งแรกของ Apollo ถ้าคุณจำได้ การเดินทางครั้งแรกของยานอวกาศ Apollo คือระเบิด และไม่เหลือชิ้นดี แต่มันคือการกล้า คือการออกมาจาก comfort zone ของมวลมนุษยชาติครั้งแรก สมุดเล่มนี้คือ First Apollo ผมอยากให้ Journal เล่มนี้เป็นการลงมือทำ เป็นก้าวแรกของคุณที่คุณลงมือทำในการใช้ชีวิตในการวางแผนในการมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ สิ่งนี้ยังช่วยคุณป้องกันการผัดวันประกันพรุ่ง และทำให้คุณ generate create ไอเดียดีๆ เรียบเรียงได้เป็นประโยคได้เป็นภาษาได้มากขึ้น มันจะทำให้แผนการของคุณประสบความสำเร็จ มากกว่านั้น ในเล่มนี้ยังประกอบไปด้วย habit tracking ที่จะทำให้คุณ track ในสิ่งที่คุณต้องทำภายในเดือนนี้ให้สำเร็จ คุณจะไม่ procrastinate คุณจะไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เพราะคุณรู้ว่าคุณเขียนอะไรลงไปและคุณต้องทำให้เสร็จภายในวันไหน คุณเป็นผู้ชาย คุณย่อมรักในการรักษาสัญญากับตัวเอง โดยเฉพาะสิ่งที่คุณเขียนไปแล้ว ถ้าคุณเขียนไปแล้ว ถ้าคุณสัญญาแล้ว ถ้าคุณพูดแล้ว แล้วคุณไม่ทำ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า คุณจะยิ่งลดทอนตัวเอง คุณจะยิ่งป้อนตัวเองด้วยแรงบันดาลใจทางด้านลบๆ อย่างเช่นสุรา ชีวิตย่ำแย่ ผัดวันประกันพรุ่ง ทานขนมที่ไร้ประโยชน์ กินอาหารไม่มีประโยชน์ พักผ่อนไม่เต็มที่ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นตอนดึก เอาเวลาไปเข้าเว็บแปลกๆตอนดึก เอาเวลาไปนั่งปัดหน้าจอ คุณจะยิ่งลดทอนคุณค่าของตัวเอง ในเมื่อคุณไม่เคารพตัวเอง ถ้าคุณอยากเคารพตัวเอง อยากผัดวันประกันพรุ่ง อยากทำให้ฝันของคุณเป็นจริง First Apollo Journal เล่มนี้ ในราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาท และในราคา Pre-order ตอนนี้นะครับ เหลือราคา เจ็ดร้ ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สำหรับใครที่เป็นสมาชิกในช่อง YouTube ของผม ได้รับส่วนลดไปอีก เหลือราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท สินค้าล็อตนี้กำลังจะผลิตสำเร็จ เนื่องจากล็อตที่แล้วสั่งทำมาน้อยเกินไปทำให้สินค้าขาดตลาด รอสักครู่นะครับ สินค้ากำลังมาส่งถึงพวกคุณ และเจอกันในคลิปหน้า ขอให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น และเป็นผู้ชายที่ดี สวัสดี